ทรปราการ เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เราทำความดีด้วยหัวใจ ประจำเดือนมีนาคม 2568 เนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทาน โครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริ เราทำความดีด้วยหัวใจ ด้วยทรงมุ่งหวังให้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่า มีความสมัครสมานสามัคคี ร่วมมือร่วมใจประกอบกิจกรรมสาธารณะเพื่อประโยชน์สุขของชุมชนส่วนรวม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเพื่อให้เกิดความรักความผูกพันในสี่สถาบันหลักของชาติคือสถาบันชาติ สถาบันศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์และประชาชน สำหรับกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวครั้งนี้ เป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดห้องน้ำและบริเวณโดยรอบวัดโพธิยาราม หรือวัดทองคง นอกจากนี้ยังมีโรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการ มาตรวจสุขภาพให้กับประชาชนฟรีอีกด้วย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นหัวหน้าส่วนราชการ ฝ่ายปกครอง กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนัน เจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.เมือง เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบางปู และประชาชนจิตอาสาพระราชทานอำเภอเมือง เข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างพร้อมเพรียง
ตอนเช้าเรามีขนมนะคะแล้วก็น้ำดื่ม